แฟนคลับยูกิไหทองคำทุ่มหมดตัวติดปีกนางฟ้าคล้องมาลัยแบงค์ดอลลาร์ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ หลังจากเจ้าตัวประกาศออกจากวงหมอลำเสียงวิหกของหัวหน้าหนุ่มนกพงศกรค่ะ ต้นสังกัดที่อยู่กว่า 4 ปีพร้อมเผยว่าการทำงานบนความอึดอัดบางอย่าง และปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ต้องเจอ สามารถร่วมงานต่อได้หลังจากแฟนเพลงได้ทราบข่าวก็พากันตกใจค่ะทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำสร้างความเซอร์ไพรส์อย่างมากค่ะ กับการโพสต์ต้อนรับทางด้านสาวยูกิเพ็ญผกาสู่ไหทองคำเซ็นสัญญาเป็นเบอร์รองค่ายไหทองคำเรียบร้อย ในงานนี้นะคะเจ้าตัวมีโอกาสได้เจอกับลำไยไหทองคำครั้งแรกมีโอกาสร่วมร้องเพลงและถ่ายภาพกัน ล่าสุดทางด้านเพจฮักนะยูกิได้โพสต์ภาพบรรยากาศเป็นงานวันเกิดน้องยูกิ 16 ขวบค่ะ เธอได้โพสต์ภาพเป็นการโพสต์พวงมาลัยที่มีเงินติดปีกนางฟ้าสุดอลังการ เป็นแฟนนั้นทุ่มเงินหมดตัวเป็นแบงค์ดอลลาร์เลยแล้วค่ะ ทางทีมงานเองก็เลยไม่พลาด เก็บภาพมาฝากกันเป็นอย่างไรมาชมกันเลยค่ะ